ปอยตรีชฎามาเอง โดดป้องเมย์พิชญ์นาฏหลังถูกแซะใส่ชุดแย่งซีนเจ้าสาว เมย์พิชญ์นาฏไปร่วมงานแต่งน้องสาวสุดที่รักอย่างปอยตรีชฎาเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา แต่ไม่วายค่ะถูกชาวเน็ตแวะเข้ามาคอมเมนต์ว่า คุณอั้มสวยมากค่ะ แต่งตัวรู้กาลเทศะ ไม่แย่งซีนเจ้าสาว ซึ่งสาวเมย์ก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่มีใครเด่นกว่าเจ้าสาว เพราะเจ้าสาวนั้นสวยมาก และงานนี้เจ้าสาวขอให้เพื่อนทุกคนจัดเต็ม ย้ำหลายรอบมากและชุดนี้ก็เป็นชุดที่เจ้าสาวชอบ ซึ่งเมย์สั่งตัดโดยเฉพาะเพื่อเพื่อนของเมย์ และคนที่รู้กาลเทศะจะไม่มาเม้นแบบนี้นะคะ โดยล่าสุดวันนี้ค่ะ 4 มีนาคม 2566 เจ้าสาวป้ายแดงปอยตรีชฎาได้ออกมาคอมเมนต์ปกป้องพี่สาวว่า พี่เมย์สวยมาก แต่ยังไม่เท่าปอย รู้ไหมคะว่าการแต่งตัวดีคือการให้เกียรติงาน พี่เมย์ให้เกียรติปอยและพี่โอ๊คมากๆ รักพี่เมย์มากๆ ถ้าเป็นงานพี่เมย์ปอยจะแต่งตัวให้สะพรึงสุดๆไปเลย รักนะ ขอบคุณพี่สาวมากๆค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ